ดูตามันดิ เหมือนกับว่า ดูตามันดิ มันขยิบตาให้เรา แต่ว่ามันรักเรา สาคูมานี่หน่อย มันแก่ด้วย มันอ้วนด้วย ไอ้สาคูมันอ้วนนะ บอกให้ โอเค ดูตัวมัน เรียกชื่อมันให้ดู สาคู สาคู มันมาแล้ว สาคู หน้ามาแล้ว เรียกตั้งนาน แมว แมว ดอกกุหลาบมันมาติด เมื่อกี้โยน เมื่อวานโยนมันแบบ มันแบบปาเตีย เฮ้ย มันเน่า มันเน่า เดี๋ยวมันก็เถอะ พันตะวันต้นที่เล็กที่สุดในโลก เป็นประวัติศาสตร์โลก แต่มันไม่มีใครเอาบัตรประวัติอะไรให้ฉันเลย ผมเลยลองมาเทียบกับมือนะ แล้วผมมีอีกต้นหนึ่งที่ผมสามารถเอามือไปใกล้ๆ ที่อยู่ระหว่างมันได้ แล้วผมจะโชว์ดูว่าขนาดที่แท้จริงสำหรับมือกับต้นทานตะวันต้นนั้น มันเป็นยังไง นี่ไง ใหญ่กว่า เล็กกว่ามือผมอีก ต้นคล้ายๆ กันเลย สาคูเป็นแมวประหลาด วิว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  เกิดมาตั้งแต่ตอนที่ผมยังไม่เกิด ฮาร์รี่ไม่อยู่ที่บ้านด้วย เหลือแต่สาคูตัวเดียว ทุกตัวยังไม่อยู่ที่บ้าน เหลือแต่สาคู สาคูเป็นแมว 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 นี่ดอกอะไร กุหลาบฝาแฝดนี่ มันงอกมาทำไมไม่บาน กุหลาบฝาแฝด มันไม่ยอมบาน ติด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 แพลน อีเดบลแพลน ดอกกุหลาบมันมีหนามแล้วบอกให้ สาคูไม่ใช่สมัน สมันสวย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  สาคูเป็นแมว แมว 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 โอเค ขอจบไปเรื่องแค่นี้ ไม่มือจะบ้า